งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้วพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโสเมื่อวันอังคารที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลาย
นายวีรศักดิ์ชยโสภัฒน์เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาโท บริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านบือจะ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านควนฟ้าแลบ รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี เจ็ด เดือน เต็มที่เต็มเวลา เต็มความสามารถ นางอุไรทีปรักษพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี จบการศึกษาระดับการศึกษามหาบัณฑิต กสม ที่มหาวิทยาลัยทักษิณ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งเสม็ดมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี แปด เดือน สิบสอง วัน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน นายกฤษพงษ์เพชรอินเกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในตำแหน่งครูสอง ระดับ เก้า โรงเรียนกำแพงวิทยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าฝาง รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน รับผิดชอบ รู้หน้าที่ มีคุณธรรม นายสมมาตรจันมา เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหก ที่ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาพญา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านลาหงา รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี เน้นการทำงานเป็นทีม บริหารงานแบบพี่แบบน้อง เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ นางสาวนุชนาถ นาคพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสอง โรงเรียนบ้านโนนทอง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บ้านทุ่งนางแก้ว รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี งานคือชีวิต นางพินโยอ่อนคง เกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก ที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองน้ำเค็ม รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี เอาใจเขาใส่ใจเรา นางสุภาพรอามิน เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหก ที่ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตะโละใส รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี สอง เดือน ทำวันนี้และทุกวันให้ดีที่สุด นางวารุณีปาลวัน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหก ที่ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม สปจ.ตาก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าชะมวง รวมอายุราชการ ยี่สิบเอ็ด ปี หก เดือน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางกฤษณาชาสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ที่หมู่ที่ สาม ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่ง สภากาชาดอุปถัมภ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี ทำงานในหน้าที่ให้เต็มเวลา นางยุวารี รังสรรค์เกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหก ที่หมู่ที่ สาม ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทุ่งสภากาชาดอุปถัมภ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมอายุราชการ ยี่สิบหก ปี ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายธีรยุทธ์อับดุลลา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก หมู่ที่ สาม ตำบลเขาขาว อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังสายทอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนาคา รวมอายุราชการ สามสิบสอง ปี ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นายยุทธนาแคยิหวา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า ที่ตำบลเขาขาว อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล นครศรีธรรมราช เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสาม ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบ่อหิน รวมอายุราชการ สามสิบสอง ปี ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นายนีศาสตร์แคยี่หวา เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก ที่ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสอง ชำนาญการ โรงเรียนบ้านบ่อหิน รวมอายุราชการ ยี่สิบ ปี เก้า เดือน พัฒนาคนต้องพัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาใครต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา นายธีรวุฒิชำนาญนา เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหก ที่หมู่ที่ สี่ ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนบ้านบูโบย รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี ทำงานเพื่องาน ใครไม่เห็นไม่เป็นไร นายบุญเชิญ โอภาโส เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนา อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนบ้านบูโบย รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี คติประจำตัวครูต้องรักและเมตตาศิษย์อย่าเครียดกับคนทำงาน ไม่นานก็พรุ่งนี้ ไม่เท่าไหร่ครบ หกสิบ ปี รู้ข่าวอีกที ก็ฝังแล้ว นางกิติยาหลีเสนเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหก ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านตันหยงลาไนปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปากบาง รวมอายุราชการ สามสิบสอง ปีอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นายสันหมินหวัง เกิดเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับป เจ็ด จากโรงเรียนบ้านตะโละใส ระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยครูยะลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ คศสาม โรงเรียนบ้านปากบารา รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเต็มความสามารถที่มี นางสุขศรีทองรุ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก ที่ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับป เจ็ด จากโรงเรียนบ้านดาหลำ มศสาม โรงเรียนกำแพงวิทยา และปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยครูสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านนางแก้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ คศสาม โรงเรียนบ้านปากบารา รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สิบเจ็ด วัน คิดดี พูดดี ทำดี นางพัฒธิการมัสยาวิกรม เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา จังหวัดพัทลุง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนบ้านป่าฝาง รวมอายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี สี่ เดือน รู้หน้าที่มีความรับผิดชอบอยู่ในกรอบคุณธรรม นางสุธีพรบินหมัด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนา หมู่ที่ สาม ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านป่ากู อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านลาหงา รวมอายุราชการ ยี่สิบห้า ปี ทำทุกวันให้เต็มที่และดีที่สุด นางมะลิจันมาเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหก ที่จังหวัดสงขลา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเกษตรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไสใหญ่ รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี วินัยคือทักษะสำคัญของผู้ที่ประสบความสำเร็จ นางสุมาลีขุนเศษเกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาเขตสตูล เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองหอยโข่ง รวมอายุราชการ สามสิบหก ปีความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นางสาวยาริยะหลังยานาย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูยะลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านหัวขวน ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล รวมอายุราชการ สามสิบสอง ปี ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางสุภาชยโสภัทร เกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้า ภูมิลำเนา จังหวัดพัทลุง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูนครศรีธรรมราชเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลละงู รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี สอง เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางมินะโอมมณี เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ที่หมู่ที่ สาม ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูลจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนอนุบาลละงู รวมอายุราชการ สามสิบสอง ปี นายถปนัทเกื้อเซ็งเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหก ที่จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลละงู รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี คติในการทำงาน คิดบวก
พ้น
นายยุทธพลแก้วดำเกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาขาว อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนการศึกษานอกระบบ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งนักการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างปูน ช สี่ โรงเรียนบ้านหาร รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี สอง เดือน ทำทุกอย่างและทำให้ดีที่สุด
เพื่อนปลอบใจ
นายมูฮัมหมัดดนเดม เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาเบตง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งนักการภารโรง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างปูน สี่ โรงเรียนบ้านดาหลำ รวมอายุราชการ สามสิบ ปี นางอังสนาฤทธิ์หมุน เกิดเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาปริญญาตรี เอกการประถมศึกษา และศาสนาชั้นปีที่ สิบ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เป็นวิทยากรสอนศาสนาอิสลาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานราชการสอนศาสนาอิสลามที่โรงเรียนอนุบาลละงู รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปีคิดดี ทำดี ภูมิใจเมื่อศิษย์ได้ดี และอยู่ในกรอบของศาสนา นายอัมหรอนหยางป่าน เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ที่หมู่ที่ สาม ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งวิทยากรอิสลาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานราชการที่โรงเรียนบ้านบูโบยรวมอายุราชการ สิบเก้า ปี ทำให้ดีที่สุด นายอับดุลเราะหมานกองบก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ณ บ้านกาแบ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่งวิทยากรอิสลามศึกษาปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานราชการที่โรงเรียนบ้านกาแบ่ง รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
น้ำตา
ถึงกำหนดครบวาระลาพักผ่อน เส้นทางจรตอนเกษียณหวนละห้อย นามคุณครูผู้ยิ่งใหญ่อย่างเลิศลอย ลูกศิษย์พลอยมุทิตาต่างชื่นชม
คิดถึง
ขอไตรรัตน์คุ้มครองให้ผ่องใส ทั้งกายใจไร้ทุกข์เป็นสุขสม แผ่ร่มเงาให้ศิษย์ชื่นรื่นอารมณ์ ชนนิยมเทิดค่าบูชาครู
อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์